สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยวมื้อนี้พามาเบิ่งนกเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นนั่นนกนกค็อกคาเทลเด้อพี่น้องแม่ก็ขอพี่เขาเจ้ามาถ่ายเนาะค่ะเนาะอันอันนี้เป็นนกสวยงามเด้อค่ะเด้อก็ราคาก็พอสมควรเด้อพี่น้องเด้อก็มาชมนกชมไม้เนาะค่ะเนาะก็มีเสียงดนตรีจากน้องด้วยเด้อค่ะเด้ออันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดเด้อค่ะเด้ออันนี้น้องเลิฟเบิร์ดมีอายุอ่าสองเดือนกับสามเดือนเด้อค่ะอันนี้จะเป็นน้องเนาะค่ะเนาะดูบ้านเขาค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งความน่ารักของน้องเด้อค่ะเด้อแต่ว่าพี่เหลืองๆนี้ก็จะเป็นพี่นะคะก็ประมาณสามปีเด้อค่ะถามเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะชมบันเพลินเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่ก็พามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะความสวยงามของน้องนกนะคะสองตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูค่ะสะออนบ่นี่สีเขียวเนี่ยไม่ไปไหนเลยเนี่ย <laughs> น่ารักเชียวไอ้น้องน้องหัวสีส้มนี่แม่ค่ะแม่ก็เพิ่งเคยเห็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะแม่ก็พามาเบิ่งน้องนกนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นนกเลี้ยงเด้อค่ะเด้องดดราม่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือสัตว์เลี้ยงเราก็มีทั่วไปเนาะค่ะเนาะตามความชอบความหยังของแต่ละบ้านเนาะค่ะเนาะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวน้องนกก็มีจั่งซี้เนาะค่ะเนาะปลาทงปลาทองจั่งซี้เนาะค่ะเนาะดูดูดูน้องนะคะดูแก้มน้องนะคะความสวยความสวยร้องเพราะด้วยนะเนี่ยเสียงร้องค่ะพี่น้องค่ะสอนเนาะค่ะเนาะอันคลิปก่อนนี่แม่ลงนกเอี้ยงเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็อันเป็นนกเลี้ยงเนาะค่ะนกสัตว์เลี้ยงเด้อค่ะนกเอี้ยงก็เป็นนกธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นน้องสัตว์เลี้ยงของเราตัวหนึ่งเข้าไปในบ้านแล้วพี่น้องคะเห็นบ่ <laughs> เวลาน้องก็มีอาหารเพียบพร้อมเลยค่ะเอ้ยน่ารักมุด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  <laughs> ค่ะแม่ก็เอาสิ่งดีๆมาฝากเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะมาชมความงามของน้องนกเนาะค่ะเนาะมุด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  <laughs> มุดเข้าไปในบ้านแล้วอายขี้อายโอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้แม่ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อเนาะค่ะเนาะพาพี่พาน้องมาเบิ่งน้องนกเนาะค่ะเนาะค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่โจ้พากินพาเที่ยวในเด้อค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อพี่น้องค่ะเฮงเฮงมันหมานสุคนเด้อค่ะพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ